พูดถึงความจุดเด่นของขนมครกของ
ใช่
อ่าจุดเด่นของเจี๊ยบนะคะก็คือแน่ๆเลยว่ามีแป้งหลายสีตามชื่อเลยเนาะขนมครกแฟนซีไส้ทะลักนะคะแล้วก็จุดสำคัญของเราที่สอนให้กับทุกๆสาขาต้องทำเนี่ยก็คือตูดขนมครกของเราต้องห้ามอมน้ำมันแล้วก็กรอบนอก
เราเนี่ย หนึ่ง จ้ะ
อืม
นุ่มในค่ะ
เออ
อืม
เราทำขนมครกเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องทาน้ำมันและแน่ๆแป้งของเราสกัดจากสารสกัดธรรมชาติทั้งนั้น
ค่ะ
ค่ะไม่ได้ใส่สีผสมอาหารแต่อย่างใด
ขนมครกอันนี้ไม่อมน้ำมัน
ใช่
มันมันต้องมีอุปกรณ์อะไรพิเศษไหมคะแบบเตาต้องเป็นเตาพิเศษ
อืม
ไม
เฉพาะที่ไม่อม่น้ำมันแล้วก็ต้องใช้น้ำมันอะไรที่แบบ healthy อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ถ้าน้ำมันเนี่ยเราจะเลือกเป็นน้ำมันถั่วเหลืองยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะยี่ห้อ
ค่ะ
ต้องเป็นถั่วเหลืองเนาะ
อะไรก็ได้ใช่ต้องเป็นถั่วเหลืองจะไม่ใช่น้ำมันพืชน้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าวอะไรเราไม่เอาค่ะมัน
ครับ
ค่ะ
มันจะทำให้ขนมครกเรามีกลิ่น
อืม ฮะอ๋อ
ค่ะ
ความยากของมันและเทคนิคที่จะทำให้มันทำออกมาได้ ได้ดีมันคืออะไรคะ
ทุกสาขาเลยเจี๊ยบจะเน้นเลยว่าทุกคนต้องรักษาสูตรรักษามาตรฐาน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าของเราเนี่ยบอกว่ายังไงของเราก็อร่อย
อืม
ไม่ต้องสนใจ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเราเกิดมาเนี่ยในโลกนี้เราไม่สามารถทำอะไรถูกใจคนทั้งโลกได้ถ้าเราอยากไปต่อเราอยากเดินต่อเราต้องสนใจเสียงส่วนมากรักษามาตรฐานเราและที่สำคัญเรื่องคุณธรรมเรื่องศีลธรรมสำคัญที่สุด
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเจี๊ยบนะคะเพราะว่าปัญหาที่เจอมาเอาสูตรของเราแล้วไปผสมกับแป้งอย่างอื่นเพื่อที่จะทำแฟรนไชส์ตัวเองอันนี้เจี๊ยบจะไม่ว่านะคะเจี๊ยบจะไม่ว่าแต่เจี๊ยบจะบอกตลอดว่าอย่ากลับมา
อ๋อ
discredit กันนะอย่ากลับมาว่ากันนะให้สูตรคุณแล้วคุณจะเอาไปทำอย่างอื่นเราไม่ว่าถ้าคุณกลับมาทำร้ายเราเท่ากับว่าคุณจะไปต่อไม่ได้
อืม อืม
ในทางธุรกิจ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ธุรกิจทำอะไรต้องซื่อสัตย์
ใช่ค่ะธุรกิจทำอะไรต้องซื่อสัตย์นะคะ
สำคัญมากๆ
ค่ะ